สำหรับข้อ สิบ เดี๋ยวมาฟังโจทย์กันก่อนค่ะอีกหนึ่งรอบ
Number ten. What else can this supplier offer? A. It's working now. B. I'll stay focused. C. A five percent discount.
สำหรับข้อ สิบ นะคะ คำถามเนี่ยมันจะเริ่มต้นด้วยคำว่า what else ก็คือมีอย่างอื่นอีกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบที่เราเก็งไว้หรือว่าที่ควรจะได้เนี่ยมันควรจะเป็นคำตอบที่เป็นคำนามนะคะ หรือว่าเป็นนามวลีเองก็ตามนะ เพราะฉะนั้น what else can the supplier offer นะคะเอ่อ offer นี่คือแปลว่าเสนอนั่นเองนะคะ supplier เจ้านี้เนี่ยมีอะไรที่สามารถเสนอให้อีกได้ไหม supplier ในที่นี้คือผู้จัดหานะคะ หรือบริษัทที่รับจัดหานั่นเองนะ เพราะฉะนั้นข้อ A it's working now อันนี้ไม่เข้ากับบริบทนะคะ ตัดออกได้เลยนะ ข้อ B I'll stay focused focus ก็คือแปลว่าตั้งใจทำนะคะกำลังมีความตั้งใจทำอยู่ อันนี้ก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาถามนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ a five percent discount ก็คือส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดูน่าจะเป็นคำตอบที่ตรงกับบริบท แล้วก็เป็นสิ่งค่ะ คือเป็นนามวลีนั่นเองนะคะ five percent discount ก็ข้อนี้ถือว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อ สิบ นะคะ ก็คือเราอาจจะมองดูว่า เอ๊ะ หนึ่งคำตอบที่ควรจะได้สำหรับคำถามที่เป็น what เนี่ย มันควรจะเป็นคำนาม หรืออาจจะเป็นนามวลีนะคะ